ดำข้างในเขาก็จะแจกด้วย
เดี๋ยว
วัดใจไหมล่ะวันนี้
จะไม่ให้ใส่
วัดไม่วันนี้วัดใจกันไปเลย ห้าคนบวกตั้มด้วยหกคนถ้าเราขออะไรบนเวทีเนี้ยให้ทำอะไรต้องทำ
เออเออ
เอาไหม
เอาดิเอา
เอาไหม
เอา
เอา
อย่างนี้เอา ต้องสัญญากันก่อนสัญญากันก่อนสัญญาไหมจ๊ะ
หมายถึงรวมคนข้างล่างด้วยนะ
ใช่ใช่
ถ้าถ้าขอให้ผมทำแล้วผมทำถ้าผมขอคุณคุณทำโอเคไหม
พี่พี่
กล้าไหม
ผมไม่ได้ใส่เกงในมานะ ถ้าเขาขอเกงผมทำไง
ไม่ขออย่างเดียวห้ามถึงกางเกงเลย
เออ
อันนี้ไม่ไหวแน่ถ้าไปลง YouTube อายพ่อแม่พี่น้องครับ ได้สิ่งแรกที่ผมขอเลยผมขอเสื้อลายสก๊อตตั้มหนึ่งตัวแล้วก็เสื้อดำข้างในหนึ่งตัว แล้วไม่ได้แบบให้โยนแจกด้วย
ให้ทำอะไร
คือถามไปเลยว่าวันเนี้ยใครรู้สึกว่ากำลังมีปัญหากับคนที่รักอยู่หรือว่าแฟนที่เรารักเนี่ยเขาเปลี่ยนไปให้คนคนนั้น
โอ้โห จะขยี้ผมไปไหนเนี่ย
เออ เราไม่ถือเลยนะเรื่องที่จะขึ้นมาบนเวทีด้วยกันไม่เป็นไรเลย
สวัสดีคุณแอมนะฮะขึ้นมาให้เราเชือด ได้ครับ ได้ครับ
ขอถ่ายรูปได้ได้ครับ วันนี้ขออะไรเราให้หมดเลย
ใช่ขออะไรใครอยู่บนเวทีขออะไรให้หมด ฮะไม่จะไปถอดเสื้อหนูอะไรล่ะ มา
ว่าเราหันไปเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเราเรายิ้มแบบสามคนเนี่ยขอแบบยิ้มแบบหวานๆ
อ่า
ส่วนข้างหลังเป็นพวกตัวอิจฉา
ได้ ได้ได้ได้ทำหน้าบู้ไหมทำหน้าบู้ไหม
ขอขอทำหน้าแบบมองบนได้ไหมขอ
ผมไม่จะเคลียร์ คุณแอมครับ เสื้อตัวนี้ ผมเพิ่งซื้อเลยนะฮะ ฮะ ผมใส่มาแล้วสองครั้งเมื่อวานเมื่อวานครั้งหนึ่งนะไปคอนเสิร์ต
ค่าตัวสามพันครับผมค่าเสื้อพันสองตอนนี้เหลือพันแปด เราอย่าไปเล่นแบบเรานึกถึงแค่วันนี้เลยไม่ต้องไปนึกถึงว่าโชว์พรุ่งนี้จะเป็นยังไงจะมีแรงไหมอะไรอย่างนี้เอาวันนี้ให้สุด
ไอแรงอะผมมีแต่เสื้อผ้ากูเนี่ยไม่มีแล้วทุกโชว์เลย
ครับก็ ขอบคุณแอมมากครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่ไม่มีอะไรจะให้ไม่ไม่ได้ใส่เสื้ออะไรสกอตมาขอกอดทีนึงพอ
ครับผม ไอ้ดิ
อิจฉาขอเสียงหน่อยครับผม
ถ้าใครร้องเพลงต่อไปเสียงดังผมจะให้เสื้อของไอ้คมครับผม
วงเราอาจจะเป็นวงล็อกที่ ไม่ดังนะครับแต่ว่าผมมั่นใจว่าวงเราเป็นวงที่มี
ครับผม
stage หน้าตาดีที่สุดในประเทศไทย
อ่า
คนแรกคนแรกคนนี้เลย
อาชี เขาชื่ออาชี
นี่เบนเบนครับเป็นน้องชายของตั้มมือกลอง
ครับผม
ครับผม
หน้าหน้ามันไม่ได้คล้ายกันเลยนะ
ครับ ข้อดีของเบนคือกินเก่งครับผม ขอบคุณเบนมาก เอาเป็นว่าใครร้องดังเราจะทำอะไรนะจะให้เสื้อ stage
ให้เสื้อน้องคมครับเป็นเสื้อของ Tono The Dust ครับผม
ไม่ไม่ไม่สงสาร
เอ้า
stage ก็เสื้อก็น้อยอยู่แล้ว
อ๋อ
เอางี้เปลี่ยนใหม่ใครร้องดังให้เสื้อซันเดอร์ดัสครับ
เออเออเพลงขึ้นมาเลยดีกว่าถ้างั้นอ่ะ
เพลงเพลงต่อไปเอาเป็นว่าตามใจมือกลองเรา มือกลองเราอยาก เพลงนี้ค่อนข้างเก่านะ ชื่อเพลงว่าประมาณนี้หรือเปล่าพอจะจำได้ไหม สองมือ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  แต่ก่อนเคยเอาใจใครไม่อยากจะมีคนพิเศษไปเจอกับใครยังไม่เคยเจอ แต่เจอกับเธอมันจะงั้นมันอยากเอาใจเธอที่สุดจะทำยังไงก็ไม่เคยรู้ต้องโทรไปหาทุกวันเลยไปไหนต้องคอยตามต้องหาเรื่องคุยอยู่เสมอ ถ้าแต่งตัวสวยต้องคอยชมต้องยิ้มเมื่อเจอเธอต้องมีดอกไม้ทุกวันเพชรบุรี ประมาณนี้ประมาณนี้ อย่างที่เขาต้องทำกันว่ามีรักเราเรานี้หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาต้องทำกันให้สนใจ ยังไหวขอเสียงหน่อยดิ ไปเปิดตำราเอามาดูต่างๆนานาตั้งร้อยแปดแต่ต่างกันไปมันไม่มีหมด ไอ้อย่างที่ใครว่าดีดีเขาบอกกันมาจะขอจดแต่ถูกใจเธอนั้นมันอย่างไหนต้องส่งต้องรับทุกวันเลยคำพูด ต้องช่วยดูแลอยู่เสมอใช้มือเธอแต่งตัวสวยต้องคอยชมต้องยิ้มให้เจอเธอต้องมีต่อไปทุกวัน ประมาณนี้ ทำนองนี้ อย่างที่เขาทำทำกันว่ามีรักเราราวนี้หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำทำกันในที่ใจ จบเพลงนี้ เสื้อสักโอเคไหม ประมาณนี้ ทำนองนี้ อย่างที่เขาทำทำกันว่ามีรักเราราวนี้หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำทำกันให้ถึงใจประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำทำกันว่ามีรักเราราวนี้หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำทำกันให้ถึงใจ เจ้าเธออยู่ไหนเจ้าเธออยู่ไหนเจ้าเธออยู่ไหนรู้บ้างไหมรู้บ้างไหมใครเจอหวานช่วยบอกหน่อย ว่าฉันคอยแต่มันด้วยความคิดถึง เจ้าเธออยู่ เจ้าเธออยู่ เจ้าเธออยู่ไหนเห็นบ้างไหมเห็นบ้างไหมใครเจอหวานช่วยส่งข่าวว่าหัวเราน่ะดูแล้วเหมือนกันเลย ไม่เคยจะรู้ความจริงว่าเธอนั้นมีใคร ก็ยอมให้เธอมาหลอกเพื่อหวังดีใจ ทุกคนเจ้าเธออยู่ไหนเจ้าเธออยู่ไหนเจ้าเธออยู่ไหนรู้บ้างไหมรู้บ้างไหมใครเจอหวานช่วยบอกหน่อย ว่าฉันคอยแต่มันด้วยความคิดถึง เจ้าเธออยู่ไหนเจ้าเธออยู่ไหนเจ้าเธออยู่ไหนรู้บ้างไหมรู้บ้างไหมใครเจอหวานที่ส่งข่าวว่าหัวเราน่ะดูแล้วเหมือนกันเลย เจ้าเธออยู่ไหน เจ้าเธออยู่ไหน เจ้าเธออยู่ไหนรู้บ้างไหมรู้บ้างไหมใครเจอหวานช่วยส่งข่าว ว่าถึงคราวที่ตัวผมกลายเป็นทุย
หาเจอหรือยัง